สวัสดีค่ะ บัว จิณห์นิภา เสวตบุตร นักกีฬาเทเบิลเทนนิสทีมชาติไทยค่ะ
Match point กลับมาเป็นของเราบ้างครับจิณห์นิภาครับ
ออกครับโอ้ได้ครับ ทีมสาวไทยเรานะครับ
เริ่มจริงจังก็ตอนประมาณอายุ 7 ขวบค่ะ เหมือนซ้อมมาตั้งแต่ 5-6 ขวบอะไรอย่างนี้ แล้วก็เหมือนไปแข่งชิงแชมป์ประเทศไทยก็ได้ที่ 3 แล้วก็พอ 8 ขวบชิงแชมป์ประเทศไทยก็ได้ที่ 1 ค่ะ
เหนียวครับจิณห์นิภาสาวน้อยคนนี้ใจใช้ได้เลยครับเข้ารอบชิงชนะเลิศไป
ก็คือมันมีความหลากหลายอ่ะ เพราะว่าปิงปองมันมีความหมุนความแรงแล้วก็เรื่องทิศทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนหนูเล่นก็สนุกเวลาเหมือนให้เพื่อนเคลื่อนที่ด้วยอะไรเงี้ย มันก็เป็นการสนุกอย่างหนึ่งค่ะ เหมือนเพื่อนต้องขยับตลอดอะไรเงี้ยในการเล่นทิศทาง ปิงปองเหมือนเป็นกีฬาที่เร็วอะไรเงี้ยค่ะ เราต้องคิดเร็วแล้วก็ตัดสินใจเร็วค่ะ เหมือนเล่นในรูปแบบต่างๆ ไม่ใช่เล่นรูปแบบเดิมๆค่ะ ก็คือเหมือนพัฒนาสมอง เหมือนต้องคิดลูกต่อไปตลอดว่าควรตียังไง ว่าฝ่ายตรงข้ามมีข้อแข็งข้อด้อยยังไง แล้วก็เล่นส่วนใหญ่จะเล่นข้อด้อยกับเขาค่ะ ก็ทุกครั้งที่เล่นก็เหมือนเป็นการสร้างความคิดใหม่ๆให้กับตัวเองค่ะ เพราะว่ากีฬาปิงปองก็เป็นกีฬาที่หลากหลาย เราต้องคิดแบบรูปแบบหลายแบบในการเล่นกับคู่แข่งอะไรเงี้ยค่ะ ก็ท้าทายค่ะ เพราะว่าเหมือนได้ใช้ความคิดอยู่ตลอดเวลา ไม่ได้แพ้ชนะอย่างเดียว มันคือการที่แบบว่าเวลาเราสามารถเอาสิ่งที่เราซ้อมไปใช้ได้หรือไม่อะไรเงี้ยค่ะ แต่ส่วนใหญ่ถ้าเราคิดว่าเราจะลงไปพัฒนาตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะ ไม่ค่อยเกิดความกลัวมากนัก บวกกับการที่เราแบบว่า ทำสมาธิด้วย ทำให้เราจิตใจแบบนิ่งขึ้น ทำให้เรารู้ว่าเราจะต้องตีกับเขายังไงอะไรเงี้ยค่ะ
เนี่ยต้องเปลี่ยนช็อตนะฮะเปลี่ยนวิธีเล่นแล้วก็แก้ไขกลับมา
การจัดการความกลัวก็คือเหมือนกลับมาอยู่ที่ตัวเอง แบบกลับมาอยู่ที่แผนการเล่นว่าเราควรจะเล่นแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะ หนูก็พยายามหายใจเข้าออกให้มันแบบรู้สึกสบายอะไรเงี้ย ให้รู้สึกผ่อนคลายจะได้ตีได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ หนูก็จะเป็นเล่นรับรุกค่ะ ก็คือ เล่นในโต๊ะบุกแล้วก็รับได้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ หนูว่าแบ็คแฮนด์ของหนูอะเวลาเขาตัดมาให้แล้วหนูแบบทำคะแนนได้เลยอะเพราะว่าลูกบุกของหนูหนูคิดว่ามีประสิทธิภาพค่ะ ส่วนใหญ่เวลาคนที่เล่นกับหนูอะเขาจะไม่ค่อยตีเข้าแบ็คแฮนด์หนูเยอะ เขาจะ ใช้ด้านโฟร์มากกว่า ทุกครั้งที่แพ้ก็เสียใจอ่ะแต่ว่าการเสียใจนานๆมันก็ไม่ใช่เรื่องดีอ่ะไม่ใช่ผลดีกับตัวเองด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็ สิ่งเดียวที่จะแก้ไขได้ก็คือนำสิ่งที่ผิดพลาดมาแก้ไขตัวเองให้ดีขึ้นดีกว่าที่จะไปจมกับความทุกข์นานๆ ก็คือการซ้อมแต่ละวันนะคะก็ซ้อมตั้งแต่จันทร์ถึงวันเสาร์ค่ะก็คือ9โมงถึงเที่ยงแล้วก็บ่าย3ถึง6โมงเย็นค่ะแล้วก็วันอาทิตย์เป็นวันหยุดค่ะก็แน่นอนว่าซ้อมหนักไปเพื่อความสำเร็จข้างหน้าค่ะไม่ใช่เพื่อตัวเองเดียวก็เพื่อครอบครัวแล้วก็เพื่อประเทศชาติด้วยค่ะ ปิงปองให้อะไรหลายๆอย่างค่ะหนูมีทุกวันนี้ก็เพราะกีฬาปิงปองค่ะที่ทำให้หนูประสบความสำเร็จเหมือนทำให้เราจิตใจเป็นคนที่มีจิตใจที่แข็งแกร่งเลยค่ะเพราะว่ากีฬามันก็มีการแพ้การชนะค่ะก็ภูมิใจมากค่ะ เพราะว่าตัวเองได้ขึ้นมาถึงระดับนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่าต้องอาศัยหลายๆอย่างเพื่อที่จะประสบความสำเร็จขึ้นมาค่ะ ขอขอบคุณกองเชียร์ค่ะที่แบบว่าให้กำลังใจพวกเราแบบเยอะมากแล้วก็อย่างต่อเนื่องด้วยก็พวกเราก็มีความสุขมากๆค่ะแล้วก็แน่นอนว่าจะทำหน้าที่นักกีฬาทีมชาติไทยให้ดีที่สุดค่ะ
ผ่านเข้าสู่รอบ8ทีมสุดท้ายครับจิณห์นิภา